อ้าวเจอกันอีกแล้วนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเหรียญ5บาท9เหลี่ยมที่เขาเล่นหากันในราคา 50,000 บาทนะครับอาจจะมีลักษณะไหนนะเดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของเราครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งไว้นะฮะถ้าเป็นช่องทางทาง Facebook Fanpage ก็ยังไงก็รบกวนให้ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับวันนี้จะมานำเสนอเหรียญ5บาท9เหลี่ยมปีพศ 2515 ที่มีมูลค่าถึง 50,000 บาท จะเป็นลักษณะไหนนะครับในคลิปนี้จะมีคำอธิบายและคำบอกกล่าวให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับเหรียญ5บาท9เหลี่ยมด้านหลังตราพญาครุฑนะครับ จะเป็นเสียนกลับนะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ถึงเรียกเก้าเหลี่ยมนะครับก็จะมาดูกันนะครับก็คือเหรียญรุ่นนี้นะฮะจะมีเหลี่ยมอยู่ตามขอบนั่นเองนะฮะ เหรียญรุ่นนี้จะมีขอบอยู่ตามเหลี่ยมเดี๋ยวจะลองนับดูนะครับว่าเหรียญนี้มีถึงเก้าเหลี่ยมไหมครบเก้าเหลี่ยมไหมนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เหรียญนี้มีเก้าเหลี่ยมครบนะครับทุกคนและเหรียญที่เขารับซื้อกันในราคา 50,000 บาทนั้นเป็นยังไงทุกคนมาฟังกันเลยนะทุกคนนะ เหรียญที่เขารับซื้อกันในราคา 50,000 บาทนะฮะลองไปสืบค้นดูนะครับมีที่รับซื้อจริงๆนะทุกคนนะก็ด้านหลังก็จะเป็นตราครุฑแบบนี้นะครับเขาจะรับซื้อเรื่องปีกของพญาครุฑหรืออะไรอย่างนี้นะครับเขาจะไม่ค่อยเน้นนะทุกคนนะ เรื่องด้านขอบเหมือนกันนะแต่ต้องเป็นพศ 2515 เท่านั้นนะทุกคนนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาเน้นนะครับก็คือว่าตรงขอบนี้นะทุกคนนะ ตรงขอบนี้จะต้องไม่มีเหลี่ยมนะครับจะต้องเป็นเหรียญกลมเท่านั้นนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรงท้ายคลิปนะทุกคนนะ ตรงขอบบริเวณนี้จะต้องเป็นเหรียญกลมครับผมที่เขารับซื้อกันในราคา 50,000 บาทถ้าใครมีก็เก็บเลยนะครับเก็บให้ดีแล้วก็เดินทางตามหาได้เลยนะครับทุกคนนะ เปลี่ยน1เหรียญมูลค่า5บาทมาเป็นเงิน 50,000 บาทมาใช้กันดีกว่าครับทุกคน ลองดูนะครับถ้าในบ้านเราเรือนเรามีนะฮะในกระเป๋าเรามีไหมนะครับถ้ามีก็เตรียมตัวเลยครับเก็บให้ดีครับผม เหรียญนี้มานำเสนอเรื่อง เหรียญ5บาท9เหลี่ยมนะครับที่มูลค่าถึง 50,000 บาทนะครับเรื่องตราครุฑด้านหลังนะครับเขาไม่ซีเรียสว่าจะต้องเป็นยังไงนะครับขอแค่ขอบเหรียญเป็น ขอบเหรียญไม่มีเหลี่ยมครับเป็นเหรียญกลมนะครับโค้งกลมนะฮะสามารถนำไปหาเขาได้เลยนะครับเขารับซื้อกันจริงๆนะครับว่ากันว่าราคาแพงเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ 50,000 บาทขึ้นนะฮะทุกคน วันนี้ทางช่องของเรานะครับได้มานำเสนอสาระเกี่ยวกับเรื่องเหรียญบาทเหรียญ5บาท5 9เหลี่ยมนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับได้รับฟังกันนะครับถ้าใครมีก็เก็บเลยนะครับทุกคนนะ ผมเชื่อว่าน่าจะมีกันอยู่พอสมควรนะครับเหรียญกลมนะฮะแต่5บาท9เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะเขาไม่ได้รับซื้อกันหรือรับซื้อกันในราคาก็น่าจะหลักสิบหลักร้อยนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับว่าบ้านเรือนไหนมีนะฮะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะทุกคนนะว่า เหรียญ5บาทนะครับผมที่เป็นทรงโค้งมนด้านหลังปีพศ 2515 นั้นเป็นยังไงไปดูกันเลยทุกคน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านหลังเหรียญบาทตาห้าเหลี่ยมที่เป็นทรงกลมเนี่ยนะครับด้านหลังจะเหมือนกับเหรียญ5บาท9เหลี่ยม ทุกอย่างเลยนะครับผมจะแตกต่างกันแค่ทรงกลมกับเหลี่ยมทรงเหลี่ยมแค่นั้นเองฮะส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นทรงกลมเหมือนกันนะครับทุกคนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะทุกคนนะใครมีก็เก็บรักษาให้ดีนะครับเหรียญนี้มีราคา 50,000 บาทเลยนะครับตอนนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ